เดนิลสันแข้งที่เรอัลเบติสทุ่มจ่ายค่าตัวแพงที่สุดในโลกในปี 1998 แอนโทนีไม่ใช่คนแรกที่ทำให้เรอัลเบติสโดนตั้งคำถามว่าทำไมถึงจ่ายเงินขนาดนั้น เอาตัวนักเตะบราซิลคนนี้มาร่วมทีม เพราะในอดีตมีคนที่สุดยิ่งกว่า คนที่ทำให้เรอัลเบติสเป็นทีมที่ครอบครองนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกอย่างเดนิลสัน นักเตะถนัดเท้าซ้าย เล่นปีกขวา แถมยังจอมลีลาคล้ายแอนโทนีเคลียร์ด้วยกันมันกว่าเข้ากลุ่มนำเล่นฟุตบอลลิกหน้าโปรไฟล์เลยครับ โดยเดนิลสันเป็นผู้เล่นที่แพงที่สุดในโลกในปี 1998 ที่เบติสซื้อตัวมาจากเซาเปาโลในราคา 21.5 ล้านปอนด์และแน่นอนว่าเรื่องลีลาท่าทางไม่ต้องพูดถึง นี่คือนักเตะแซมบ้าที่แค่คุณส่งบอลให้เขา เขาจะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ทั้งวัน อย่างไรก็ตามความสามารถของฟุตบอลไม่ได้อยู่ที่ลีลา แต่มันอยู่ที่ผลลัพธ์มากกว่า เรื่องของความเล่นไม่เป็นเกมของเดนิลสัน คือสิ่งที่เขาโดนนักเตะหลายคนออกมาโจมตีในเชิงที่ว่าเสียดายพรสวรรค์เพราะถึงจะเลี้ยงผ่านแต่พอจังหวะชี้เป็นชี้ตายกลับดันพลาดจังหวะที่ควรจะยิงกลับส่ง ส่วนจังหวะที่ส่งก็ควรจะยิง ผลลัพธ์ก็คือเดนิลสันเล่นให้เบติสจนจบซีซั่นลงสนามไป 35 เกม ยิงไปได้ 2 ประตู จบอันดับที่ 11 และหนักยิ่งกว่านั้นเพราะในปีต่อมาฟอร์มของเขาก็เหลวแหลกยิ่งกว่าเดิม และฟอร์มการเล่นของทีมก็แย่จนต้องตกชั้นไปเล่นในระดับเซกุนดาสุดท้ายก็เล่นไม่ไหวจริงๆ รวมถึงค่าเหนื่อยที่แพงไม่ใช่เล่น เบติสปล่อยเดนิลสันให้ฟลาเมงโกในบราซิลยืมตัว จากนั้นในปี 2005 ก็ขายเขาไปขาดทุนให้กับบอร์โด อย่างไรก็ตามใช่ว่าชีวิตเขาจะล้มเหลวเสียทีเดียว เพราะในปี 2002 หลุยส์เฟลิเป้สโคลารีเลือกเขาติดทีมชาติบราซิลไปลุยฟุตบอลโลกที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ และแน่นอนว่าเขาจบทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยการเป็นแชมป์โลกร่วมกับตำนานอีกมากมายหลายคน